สวัสดีครับ ผมครูเอเบ็ดตั้ง 100% วันนี้จะมารีวิวคัน 1.5 DXR GOLD เป็นคันที่อ่อนที่สุดในค่ายโปกีนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ใส่ตูดรองคันนะครับ เพื่อไม่ให้ท้ายคันเป็นรอย แล้วเราก็มัดปมที่ปลายคัน ก็ทดสอบคันนะครับ คันปลายอ่อนมาก เป็นคันที่ปลายอ่อนที่สุดในค่ายโปกี สำหรับทุ่นที่ใช้วันนี้ก็คือทุ่นเห็ดนะครับ แล้วก็เบ็ดตั้งที่ผมแจกกับสมาชิกไป เราก็ทำการใส่ที่วัดน้ำนะครับ แล้วเราก็วัดระดับน้ำ ซึ่งวันนี้ผมใช้หัวเชื้อน้ำ แล้วก็หัวเชื้อผง วันนี้อากาศเย็นครับ เราก็จิ้มที่หัวเชื้อน้ำก่อน แล้วก็มาจิ้มที่หัวเชื้อผงนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวผงเนี่ยจับเป็นก้อน พอเราวางลงไปในบ่อ ตัวผงก็จะกระจายออกไปเรียกกุ้งที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะครับ ตัวแรกครับลงไปก็สับเลย เต็มปากครับตัวนี้ สงสัยจะหิวมาก มาวางใกล้ๆดูครับ ไปแล้วครับ มีอาการลากไป ผมก็ทำสายให้ตึงไว้ครับ ทำสายให้ตึง ดูปลายคันครับ พอปลายคันงอก็ยกขึ้นเลยครับ เรียบร้อยครับ ตัวที่2นี่คือข้อดีของ DXR นะครับ เต็มปากแล้วครับ ก็คือเราไม่ต้องชั่งนะครับ ให้ตัวกุ้งเนี่ยพาเหยื่อไป แล้วปลายคันมันจะงอลง ซึ่งกุ้งจะไม่ระแวงเลยนะครับ เห็นไหมครับ ปลายคันจะงอลง พองอถึงระดับหนึ่งเราก็ยกเลยครับ ติดอีกแล้วครับ ตัวนี้ติดกล้ามครับ ตัวที่ 3 อันนี้ผมลองคันใหม่เลยนะครับ DXR Go ระยะ 1.5 เพราะว่าช่วงนี้น้ำเย็นครับ กุ้งไม่ค่อยกิน ผมเลยใช้คันที่มีเซนส์อ่อนๆ พอกุ้งเดินผ่านมันก็จะพาไปอย่างนี้ครับ คันปลายคันก็งอสังเกตที่ปลายคันครับ แล้วเราก็ยก หลุดครับตัวนี้ผมก็ซ้ำที่เดิม เรียบร้อยครับ สังเกตดูมือนะครับ ผมกระตุกนิดเดียว ปลายคันอ่อนมากครับ ตอนนี้กำลังหัดเล่น DXR เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับ ปกติผมจะเล่น Black Panther นะครับ Black Panther 1.8 ทีนี้มันมีบ่อหลายบ่อที่เป็นบ่อเล็ก ผมเลยมาเล่นคันสั้นดู ก็ช่วงนี้กุ้งไม่ค่อยกินเหยื่อด้วยเลยใช้คัน DXR ดูครับ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับ เราค่อยๆดึงมานะครับ ติดก้ามครับตัวนี้ เห็นไหมครับ เราลังไว้นะครับ เอาคันไว้เฉยๆครับ แล้วก็สมมุติว่ากุ้งเดินมาทางขวาอย่างเมื่อกี้เนี่ย เราก็ลังคันไว้ทางซ้าย แล้วเราก็พอคันงอ เราก็กระตุกเลยครับ เห็นไหมครับ กระตุกนิดเดียว เรียบร้อยอีกตัวครับ เกาะที่ก้ามอีกแล้วตัวนี้ เห็นไหมครับ เราลังสายไว้นะครับ ลังคันไว้ให้สายตึง คันนี้มันอ่อนมากครับ ไปอ่อนมาก กุ้งเดินไปคันก็จะอ่อนตามพอถึงระยะหนึ่งพอมีน้ำหนัก เราก็กระตุกนิดเดียวครับ ไม่ได้วัดเลย อันนี้ยกเลยครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว ติดปลีครับ สังเกตดูผมยกเอานะครับ ยังทะลุปลีเลย คมมากครับ เบ็ดตั้ง 100% ทีนี้ผมจะไม่ใช้เหยื่อนะครับ จะใช้เบ็ดเปล่า ลองลากดู อันนี้ในกรณีที่บ่อเขาให้ลากนะครับ เราก็ลากมาเรื่อยๆช้าๆนะครับ พอมีตัวกุ้งทุ่นมันจะจมลงไปนะครับ เราสังเกตดู เนี่ยเริ่มจมแล้วครับ ทุ่นเริ่มจมลงไปเราก็ลากต่อไปครับ ดูที่ปลายคัน พอปลายคันงอเราก็กระตุกขึ้นเลยครับ ไม่ใส่เหยื่อนะครับนี่ ติดก้าม ตัวต่อไปครับ ไม่ใส่เหยื่อ ลากดูครับ ดูที่ปลายคันครับ ไม่มีเราก็เอาไปลากใหม่ครับ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นตัวแล้ว แต่มันไม่ติดก็กลับไปลากใหม่ ย้ำนะครับ เราใช้วิธีนี้ในกรณีที่บ่อเขาให้ลากนะครับ บ่อไหนที่ไม่ให้ลากเราอย่าไปลากนะครับ เราต้องทำตามกติกาของบ่อ นี่ครับติดแล้ว ทุ่นจม ทุ่นจมดูปลายคันครับ ปลายคันงอ พอคันตึงนะครับ เราก็ตวัด เรียบร้อยอีกตัวครับ ตัวนี้ติดที่ขอบมุมปากมันไม่ได้กินนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เหยื่อ ก็ใส่เบ็ดเปล่าไปอีกตัวหนึ่งครับ ลองลากดู พอมีตัว การลากนะครับ พอเราเห็นตัวแล้วเราก็รู้ตำแหน่งของกุ้งว่าอยู่ตรงไหน เราก็กลับมาลากอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้เริ่มจมลงไปแล้วนะครับ ดูดีๆ เห็นไหมครับ ทุ่นเริ่มจมลงไป ลองตึงสายดูครับ ยกขึ้นมาเลยครับ เพราะว่ามันคล้องที่ก้ามเรียบร้อยแล้ว ก็ได้อีกตัวหนึ่งครับ ติดที่ข้อระหว่างก้าม ส่วนใหญ่จะติดบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าตัวเบ็ดจะเลื่อนไปที่คล้องที่บริเวณข้อพับของก้ามกุ้ง ถ้าติดบริเวณนี้แล้วหลุดยากครับ เราก็ลากดูอีกครับ ใช้ดีมากครับคัน DXR GOLD สมกับราคา เซ็นเร็วมากเห็นไหมครับ ผมจะเอาคันไว้เรียบๆน้ำนะครับ เพราะว่าองศาในการหลุดจะน้อย เรียบร้อยครับ ติดที่ก้ามอีกหนึ่งตัว ถ้าเราไม่ใส่เหยื่อส่วนใหญ่จะติดที่ก้ามนะครับ ไม่งั้นก็ปีหน้า ไม่งั้นก็บริเวณลำตัวส่วนใหญ่จะติดที่ก้าม เพราะว่ามันจะเข้าพลิกล็อกที่บริเวณก้าม ตัวนี้ก็ลากจม ตัวนี้ยกตรงๆเลยครับ หลุดครับ เราก็รู้ครับบริเวณนี้มีกุ้ง เราก็ลองลากดูครับ อันนี้ไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับ ลากดูคันครับ ปลายคัน พอคันงอ ตอนนี้เริ่มจับน้ำหนักคันได้แล้ว เห็นไหมครับ ติดที่ปีทะลุปีนะครับ ผมยกนิดเดียวไม่ได้วัดเลยนะครับ เพราะว่าคัน DXR นี้สำหรับสายยกครับ ช่างเนียนๆ พอมีตัวกุ้งเราก็ยกเลย ลากอีกครับ อันนี้เป็นวิธีการลากนะครับ การลากกุ้งไม่ใส่เหยื่อ แต่ย้ำนะครับว่าเราต้องใช้ที่บ่อที่เขาอนุญาตให้ลากนะครับ เนี่ยติดตัวกุ้งแล้วครับ ดูที่ปลายคันครับ งอ พอปลายคันงอผมก็ดึงเลยครับ ไม่ได้วัดเลยนะครับ ดึงให้สายตึงเฉยๆมันก็เกี่ยว ตัวนี้พันที่ก้ามครับ พอเบ็ดเกี่ยวกุ้งมันก็หนีบสายไว้ก็ไปพันที่ก้าม ดูอีกตัวครับ เอาให้มันรู้เลยว่าลากกุ้งเนี่ยทำยังไง เห็นไหมครับ ปลายคันงอ ทุ่นจม เราก็กระตุกนิดเดียวครับ นี่คือข้อดีของคัน DXR Gold ซึ่งเป็นคันที่อ่อนมาก อันนี้ติดก้ามด้านนอกนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งครับ ถ่ายไม่ทัน ติดที่ปีครับตัวนี้ ทำไมมันเยอะจังกุ้ง ผมปล่อยเยอะครับ กุ้งบ่อนี้ เป็นบ่อที่บ้านนะครับ หลายคนบอกว่าบ่อที่บ้านกับบ่อที่ร้านมันไม่เหมือนกัน จริงครับไม่เหมือนกัน ขนาดในบ่อเดียวกัน แต่ละวันมันยังไม่เหมือนกันเลย แต่ผมมาทำให้รู้ว่าวิธีการตก วิธีการลากทำยังไงนะครับ ดูปลายคันครับ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ติดที่ปีครับ สังเกตตัวไหนติดที่ปีทะลุปีทุกตัวครับ เบ็ดผมเบ็ดตั้ง 100% คมมาก แต่ขอบอกเลยนะครับว่าใช้นานไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันคมและก็บาง ใช้ประมาณ 3-4 ครั้งในการตก ก็เปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่ได้แล้ว ดูปลายคันครับ พอคันงอ เราก็ทำการวัดเลยครับ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับ วันนี้ผมทำให้ดูหลายช็อตมากนะครับ เพราะว่าจะให้เราดูแล้วเข้าใจ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับ ติดที่ข้อก้าม เห็นไหมครับ ลากไปเรื่อยครับ กุ้งมันเยอะครับ แล้วกุ้งไม่เจ็บด้วยนะครับ เพราะว่าติดที่ก้ามมาเนี่ย เราก็ปล่อยคืนเลย ส่วนใหญ่ที่กุ้งตายเพราะว่าน้ำมันเย็นมากครับ ตอนนี้วันนี้ 12 องศา เกาะที่ปลายปีครับตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ก้ามครับ เราสังเกตว่าทำไมบ่อเขาถึงไม่ให้ลากกุ้ง เราก็คิดดูครับขนาดกุ้งลอกคราบมันยังติดเลยนะครับ ได้กุ้งเร็วมากแล้วก็ได้กุ้งเยอะมากนะครับ ถ้าเขาให้ลากกุ้ง แล้วถ้าเขาให้ปล่อยกุ้งเยอะเนี่ย เสร็จครับ โดยเฉพาะถ้าเราใช้เบ็ดตั้ง มันจะพลิกเกาะที่ก้ามเลยครับ มันจะพลิกเกาะที่ก้าม เราก็ดูครับผมลากไปติดกี่ตัว เทคนิคก็คือเราให้ปลายคันมาอยู่ใกล้ๆน้ำนะครับ ให้องศามันต่ำที่สุด แล้วเราก็ค่อยๆลาก พอปลายคันตึงนี่ครับ ตวัดนิดเดียว ดูข้อมือนะครับปึ๊บนิดเดียวครับ ผมไม่ได้ตวัดเลยยกขึ้นนิดเดียว แล้วก็ค่อยๆถอยมาครับ ที่สำคัญก็คือต้องให้สายตึงตลอดนะครับ ก็เรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง ผมให้ดูหลายช็อตมากวันนี้พอดีว่างนะครับ วันอาทิตย์ ว่างจากการแพ็คของก็เลยมานั่งทำคลิปให้ดู เรียบร้อยครับ อันนี้ไม่ใส่เหยื่อนะครับ ผมมาทำให้ทุกคนดูเลยว่าวิธีการลากทำยังไง ให้เราดูหลายๆช็อตจะได้เข้าใจจะได้ทำเป็นนะครับ ลองไปทำดู ย้ำนะครับว่าใช้กับบ่อที่เขาอนุญาตให้ลากเท่านั้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ให้ลาก แต่บ่อที่ขอนแก่นมีบ่อหนึ่งครับ อนุญาตให้ลาก ผมก็ไปจัดมาหลายโล แล้วก็ปล่อยเยอะด้วยนะครับ บ่อนัดกับหนูที่ขอนแก่น สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อให้กำลังใจถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็จะได้ทำคลิปดีๆ ใครสนใจสินค้าก็สามารถโทรติดต่อได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ ขอบคุณครับ